สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นใน 2 ตัวล่างนะครับ2นะครับชุดล่างนะครับตรงๆนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนา นะครับหวยลาวพัฒนาเด้อนะครับ ก็ในงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้นะครับ ก็ไม่มาทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยเลยนะครับ ล่างนะครับออก 38 เนาะ นะครับพลาดไป 2 งวดติดแล้วนะครับพลาดไป 2 งวดติดแล้วนะผมก็เลยจะนำสูตรใหม่มาให้ดูนะครับนี่แหละครับก็จะเป็นนะครับแบบนี้นะครับไปตลอดเนาะสูตรไหนเข้าก็จะตามต่อเนื่องนะครับสูตรไหนหลุดนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับสูตรก็จะมีช่วงที่เข้านะครับช่วงที่หลุดปะปนกันไปนะครับในงวดนี้ลงเป็นในงวดแรกนะครับงวดที่แล้วสูตรนี้ไม่มีให้ดูนะครับเข้าก็ว่ากันไปตามเข้านะครับหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับก็ผมคำนวณสูตรเก่าไว้แล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบกันดูว่ามันจะชนกันหรือเปล่านะครับ นะครับสูตรนี้นะครับผมจะทำคร่าวๆแล้วกันนะครับมันสถิติมันเข้ามานะครับ ก็ เข้ามาประมาณ5งวดนะครับเนาะเข้ามาประมาณ5งวดนะครับใครอยากลองไปคำนวณนะครับก็ลองไปคำนวณนะครับตามผมเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมา หานะครับในงวด ใกล้ๆนี้นะครับเนาะอาจจะไม่ทำถึง5งวดนะครับเดี๋ยวจะคลิปจะยาวนะครับผมจะมาหาในวันที่30นะครับ30 กันยาเนาะก็ต้อง นะครับเอางวดก่อนหน้านี้นะครับก็คือ วันที่27นะครับก็จะเป็น7 4 8 9นะครับแล้วก็36เราก็จะมาหาในหลัก10กันก่อนเลยนะครับสูตรนี้นะครับได้12นะครับ4 12 คู่นะครับสูตรนี้12 คู่ตรงๆนะครับลองดูนะครับลองนำไปเปรียบเทียบกับในโค้งสุดท้ายก็ได้นะครับในสูตรนี้ หาหลัก10นะครับเราจะนำในหลักหมื่นนะครับก็คือ4หลักพันนะครับจะเป็น8แล้วก็หลักพันมาอีกนะครับก็คือ8ตามมาด้วยนะครับจะเป็นในหลัก หน่วยนะครับก็คือ6นี่แหละครับ ก็จะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่5นะครับ5 2 9นะครับเลขคงที่ก็คือผมคิดขึ้นมานะครับในแต่ละสูตรเลขคงที่จะไม่เหมือนกัน นะครับสูตรนั้นเลขคงที่คูณยังไงนะครับในงวดถัดไปก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ4 5เป็น20มี2หลักเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือ0เนี่ยครับ8 5 40 8 2เป็น16นะครับ6 9นะครับ6คูณ9นะครับก็จะเป็น54จับบวกกันทั้งหมด4ตัวนี้นะครับก็จะได้0เนาะนะครับเราก็จะ ได้แล้วนะครับตัวนี้เราก็จะเพิ่มแต้มนะครับเนาะเพิ่มแต้ม จาก0ก็เป็น0 1 2นี่แหละครับในหลัก10นะครับส่วนหลักหน่วยเราจะนำในหลักหมื่นนะครับก็คือ4ตามมาด้วยในหลักร้อยนะครับจะเป็น9แล้วก็จะเป็นนะครับในหลัก10นะครับก็คือ3ก็เราจะคูณทั้งหมดเลยนะครับด้วยเลขของที่9 2แล้วก็2นะครับ49นะครับ49เป็น36 92เป็น18 32เป็น6 6บวกกับ8นะครับเป็น14 4บวกกับ6ก็จะได้0นะครับแล้วก็จะเพิ่มแต้มไป2นะครับก็จะเป็น0ก็จะเป็น1แล้วก็2นะครับลดแต้มมาแต้มหนึ่งนะครับก็จะเป็น9เราก็จะได้แล้วนะครับ หลัก10นะครับก็จะมี0 1 2แล้วก็0 1 2นะครับ หลักหน่วยนะครับก็จะมี9เนาะก็เป็น0 9 1 9แล้วก็29นะครับ แล้วก็0 0 0 1 1 0นะครับ แล้วก็2 0 0 1 1 1 2 1 0 2 1 2 2 2นะครับนี่แหละครับ12คู่นะครับสำหรับผลในงวดของวันที่30นะครับเลขที่ออกก็จะเป็น4 6 0 1นะครับแล้วก็07นั่นแหละครับเนาะก็มาตรงๆในตำแหน่งนี้นะครับ นั่นแหละครับเนาะ ยังงงไหมครับสูตรถ้ายังงงไปดูต่อนะครับเราก็จะไปหานะครับในงวดของวันที่4นะครับตุลาคมก็จะเอาผลนี่แหละครับวันที่30นะครับหา ในหลัก10นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเราจะนำในหลักหมื่นก็คือ6แล้วก็หลักพันนะครับมา2ตัวนะครับก็คือ0แล้วก็0เนาะแล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยนะครับก็คือ7จะคูณด้วยเลขคงที่5 5 2 9นะครับนี่เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ65นะครับเป็น30ใส่0 0คูณอะไรก็ได้0นะครับ0คูณ2ก็ได้0นะครับ7คูณ9เป็น63ก็จับบวกกันทั้งหมดนี้นะครับก็จะได้3เพิ่มแต้มเนาะเหมือนงวดที่แล้วนะครับได้0ก็เพิ่มไปนะครับจะเป็น3 4แล้วก็5นะครับในหลัก10ต่อมาในหลักหน่วยนะครับเราจะนำก็คือนำในหลักหมื่นนะครับก็จะเป็น6นะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับจะเป็นในหลักร้อยนะครับก็คือ1แล้วก็หลัก10นะครับจะเป็น0เหมือนกันนะครับเลขคงที่เหมือนงวดที่แล้วนะครับคูณกัน6คูณ9นะครับ6 9เป็น 4 1คูณ2ได้2 0คูณ2ได้0นะครับ4บวก2ก็จะเป็น6เพิ่มไป2แต้มนะครับจาก6ก็จะเป็น7แล้วก็8ลดมาแต้มหนึ่งนะครับก็จะได้5หลัก10นะครับ หลัก10ก็จะมี3 4 5แล้วก็3 4 5หลักหน่วยนะครับจะมี5เนาะก็จะเป็น3 5 4 5 5 5หลักหน่วยเป็น6ก็มี3 6 4 6 5 6 3 7 4 7 5 7 3 8 4 8แล้วก็5 8นะครับนี่เลยครับ12คู่นะครับ12ชุดตรงๆนะครับสำหรับผลที่ออกวันที่4นะครับออก7 3 3 8 2 2นะครับ นั่นนะครับเนาะก็มา38นะครับตรงๆเลยนะครับ ก็งวดเนี้ยนะครับที่จะถึงนี้นะครับวันที่7เนี่ยก็ขอให้มาอีกเหมือนกันนะครับขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ หาในหลัก10นะครับเราจะนำในหลัก หมื่นนะครับก็จะเป็น3แล้วก็หลักพันมา2ตัว ตามมาด้วยในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็น2คูณด้วยเลขคงที่5 5 2 9 3 5เป็น15 3 5ก็จะเป็น15 3 2เป็น6 2 9เป็น18จับบวกกันก็ตัด5ไปก็จะเหลือ6กับ8บวกกันก็จะได้4นะครับเพิ่มแต้มไป5แล้วก็6ในหลัก10สำหรับในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักหมื่นนะครับก็คือ3ตามมาด้วยในหลักร้อยนะครับเป็น8แล้วก็หลัก10นะครับก็คือ2จะคูณด้วยเลขคงที่9 2แล้วก็2นะครับ39เป็น39เป็น27 82เป็น16 22เป็น4นะครับก็6กับ4บวกกันก็ได้0นะครับก็เหลือ7เนาะ เพิ่มไป2แต้มจาก7ก็จะเป็น8 9ลดมาก็จะได้6ได้แล้วครับ ในหลัก10นะครับก็จะมี4 5 6 4 5 6 4 5แล้วก็6นะครับ12คู่ นะครับ หลักหน่วยก็จะเป็น4 6 5 6 6 6 4 7 5 7 6 7 4 8 5 8 6 8 4 9 5 9แล้วก็จะเป็นใน69นี่นะครับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ สูตรเก่าผมก็คำนวณไว้แล้วนะครับ นี่แหละครับ นี่นะครับในสูตรเก่า ที่หลุดไป2งวดนะครับ ดูกันนะครับว่ามันชนในตัวไหนนะครับ รู้สึกว่าจะชนกันใน74นะครับ อันนี้ให้47นี่ชนกันในตัวนี้นะครับ อันนี้65เนาะ อันนี้ก็ให้มา56นะครับอันนี้ก็75เนาะ75นี้ก็ให้มา57นะครับ นี่แหละครับตัวที่ชนกันนะครับก็ลองดูนะครับอาจจะลองเอาแค่ตัวที่ชนกันนั่นแหละนะครับไปจับนะครับหรือถ้าไหนชอบสูตรเก่านะครับเนาะลองเอาสูตรเก่าไปจับก็ได้นะครับตัวเลขนี้นี่แหละครับเนาะ นี่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ นี่แหละครับก็ในงวดนี้นะครับขอให้มาอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ สำหรับในชุดล่างนะครับชุดล่างตรงๆนะครับสำหรับสูตรนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็นำไปคูณนะครับคูณยังไงก็คูณอย่างนั้นทุกๆงวดนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับถ้ายัง เลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนนะครับก็ไปรอดูในโค้งสุดท้ายนะครับหวยลาวนะครับเนาะก็จะมีแบบนี้นะครับเป็นประจำทุกๆงวดนะครับเนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ